อวัยวะเพศไม่แข็งตัวในวัย 70 นี่ก็คิดว่าน่าจะเกิดจากปัญหาทั้งสองอย่าง คือ 1อายุด้วย
คือ อ๋อ
2ก็เบาหวานนี่มันก็มีส่วนทำให้ระบบของร่างกายเนี่ยนะคะเปลี่ยนแปลงไป เช่นเส้นเลือดมันอาจจะมีความแข็งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะ2ปัจจัยรวมกัน
ช่วงติวรักเต็มร้อย รักไม่เต็มร้อยเป็นของคุณผู้ชายวัย 70 โอ้โห เป็นโรคความดันโลหิตสูง เป็นเบาหวานมาได้ 20 ปีนะฮะ รักษาอยู่เป็นประจำครับไปพบแพทย์ตามที่แพทย์สั่งทุกครั้ง ปัจจุบันนี้ปัญหาก็คือคุณหมอนงพงาฮะ ไม่แข็งตัวครับ อวัยวะเพศไม่แข็งตัว เป็นเพราะอะไร จะมียาช่วยแก้ไขอะไรได้บ้าง เป็นเพราะโรคที่เป็นอยู่ หรือเพราะอายุมากขึ้นนะฮะ ไม่กล้าถามหมอที่รักษาอยู่ กลัวจะถูกหาว่ามากๆในกามคุณนะฮะ แต่เรื่องนี้กังวลมากครับ หวังว่ารายการจะกรุณาช่วยนะฮะ คุณลุงคนนี้ได้ครับ วัย 70 ความดันสูงเบาหวาน
คิดว่าสาเหตุที่ อวัยวะเพศไม่แข็งตัวในวัย 70 นี่ก็คิดว่าน่าจะเกิดจากปัญหาทั้งสองอย่าง คือ 1อายุด้วย
คือ อ๋อ
2ก็เบาหวานนี่มันก็มีส่วนทำให้ระบบของร่างกายเนี่ยนะคะเปลี่ยนแปลงไป เช่นเส้นเลือดมันอาจจะมีความแข็งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะ2ปัจจัยรวมกัน ที่เป็นเนี่ยถามว่ายาช่วยได้ไหมปัจจุบันมันก็มียาจะช่วยได้แต่ก็ต้องไปพบแพทย์ให้เขาดูว่าสุขภาพร่างกายทั่วไปเนี่ยจะใช้ยาตัวนี้ได้ไหม
ครับ
ที่จะช่วยใช้ก่อนที่จะร่วมเพศนะคะ เช่นอาจจะมีโรคหัวใจซ่อนอยู่ใช้มันก็อันตรายถึงชีวิต
อ๋อครับ
แต่ที่คิดว่าอยากจะแนะนำมากกว่านั้นก็คือว่าอายุเราก็70แล้วเนี่ยความสุขในชีวิตของมนุษย์เรามันก็ไม่ได้มาจากเรื่องเพศเรื่องเดียวนะคะเราจะหาความสุขอย่างอื่นในชีวิตทดแทนจะดีไหมที่ไม่ต้องเสี่ยงกับปัญหาสุขภาพ เช่นดูหนังฟังเพลงอ่านหนังสือเล่นกีฬานะคะคุยกับเพื่อนฝูงฟังธรรมะหู108 พันประการปลูกต้นไม้ไปท่องเที่ยวโอ้โหความสุขของมนุษย์นี่มันหลากหลายนะไม่ได้มาจากเรื่องเพศเรื่องเดียว
ครับ
นั้นเรื่องเพศนี่ก็70นี่ก็คงมีมามากพอแล้วนะคะมันอาจจะหันเหไปอย่างอื่นได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ